โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ minenonny และเปียกนะครับผม และเช่นเคยนะครับรายการเล่าไดโนกับ minenonny และเปียกนะครับเป็นรายการเล่าเกี่ยวกับซากฟอสซิลดึกดำบรรพ์และสิ่งมีชีวิตในบรรพกาลนะครับ และหัวข้อในวันนี้นะครับก็คือฟอสซิลสมองของไดโนเสาร์จะเป็นอย่างไรรอไปติดตามรับชมกันได้เลย นักบรรพชีวินวิทยานะครับได้พบฟอสซิลเนื้อเยื่อของสมองไดโนเสาร์ครั้งแรกโดยทั่วไปนะครับในการเกิดฟอสซิลของซากดึกดำบรรพ์นั้นส่วนที่อ่อนนุ่มนะครับของสัตว์มักจะสลายไปก่อน แต่แล้วนะครับการค้นพบล่าสุดนี้สร้างความตื่นตะลึงให้กับนักบรรพชีวินวิทยาเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าเนื้อสมองนะครับจริงๆแล้วจะไม่เหลืออยู่แล้วก็ตาม ทีมนักวิจัยบรรพชีวินวิทยานำโดยศาสตราจารย์มาร์ตินนะครับแห่งมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดได้ทำการศึกษาฟอสซิลเนื้อเยื่อของสมองไดโนเสาร์กลุ่มอีกัวโนดอนเทีย ซึ่งมีอายุมากกว่าประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปีก่อนครีเทเชียสตอนต้น และฟอสซิลสมองนะครับได้ถูกค้นพบในซัสเซ็กในประเทศของอังกฤษจากการสแกนความละเอียดสูงได้เผยให้เห็นว่าถึงโครงสร้างภายในซึ่งมีแร่ธาตุเข้ามาแทนที่ ก็อาทิเช่นเยื่อหุ้มสมองแล้วก็เส้นเลือดฝอยนะครับส่วนต่างๆของเหล่านี้นะครับถูกแทนที่ด้วยแคลเซียมฟอสเฟตจนเหลือเพียงแค่ร่องรอยปรากฏขึ้นการที่ร่องรอยเหล่านี้นะครับของเยื่อหุ้มสมองยังคงสภาพมาจนถึงปัจจุบันสันนิษฐานว่าไดโนเสาร์ตายใกล้กับแหล่งน้ำและถูกน้ำพัดพาเอาตะกอนฝังกลบอย่างรวดเร็ว แต่ก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดีมากๆเลยนะครับที่มีโอกาสได้สำรวจและศึกษาสิ่งเหล่านี้ โอเคครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเรื่องราวของฟอสซิลสมองไดโนเสาร์ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านปี และถ้าหากเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ minenonny ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ปิงปิงสวัสดีครับ